ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮะ วันนี้หมากับลูกพี่มีภารกิจหล่อเท่มาทำกันอีกแล้วในเกมที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดบนแพกลางทะเลฮะวันนี้เราจะมาสร้างบ้านสร้างแพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกกันเชื่อมั่นได้เลยฮะแพเราเนี่ยจะไม่มีทางถูกทำลายได้อย่างแน่นอนแล้วมันจะปกป้องเราจากสารพัดผู้ลุกลานได้ด้วยไปดูดีกว่าว่ามันจะสำเร็จออกมาหล่อเท่หรือสุดท้ายแล้วก็ตุยเย่เหมือนเดิมเอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปทุกคนมาเจออะไรแปลกๆพ่อมดว้าวลูก
ลูกกับพี่แกน่ะนะ
พี่ผี คิมิโนโตะ
ลูกกับพี่แกกลายเป็นขี้ฝุ่นไปแล้วบอกเลย
ลูกพี่ตุเย่เหรอ
เรียบร้อยแล้วไม่มีพ่อมดอะไรมาบินเป็นไม้กวาดแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่นั้น husky ดูดิ
อ๋อนั่นไงมาเจอชิ้นส่วนพี่ร็อคด้วย
<laughs> ก่อนจะกดอัดนะครับยังไม่ได้เปิดคลิปเลยครับคุณผู้ชมดู
เดี๋ยวพี่ร็อค
<laughs>
โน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 ลูกค้ามาดูคอนโดก็บอกดีๆสิหรอเดี๋ยว husky พาทัวร์ให้เอง
มาง้อแกอย่าเพิ่งนะแกถ่วงเวลาไว้ก่อนฉันกำลังกลับมา
ถ้าพี่ร็อคตุยเย่ทุกอย่างที่พี่ร็อคมีจะหายหมดเลย
ว้าวซ่าฮาเฮครับคุณผู้ชมดูชีวิตอีฉันนั้น แล้วเกิดมาเจออะไรโอ้ my god
พี่ร็อคขึ้นคอนโดมาเร็วเข้าข้างบนปลอดภัย
โอ้โหแป๊บหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะขึ้น
เราต้องรอให้พ่อมดจากไปอย่างเดียวพี่ร็อคอย่าขึ้นมาข้างบนมีของดีอยู่
อ่ะงั้นเรามาเปิดคลิปกันไหมครับ
โอ้ยเบ้หรอ
ลูกกระจอก husky พี่มีข่าวดีจะบอก material ที่เราคิดว่าจะมาใช้ถ่ายคลิปนี้มันได้สูญหายไปแล้ว
มาตกน้ำสิเนอะ
มันไปพร้อมกับวิญญาณฉันนะ
ทับใจแป๊บนี่ไง Attack was over มันไปแล้วเว้ยหรอก
<laughs> วาวซ่ามาพร้อมกับดวงอาทิตย์ตก
ถึงเวลาไปงมหาชิ้นส่วนของเบล็อกเลย
มันจะมีไหมเนี่ยฉันอยากรู้
โอ้ยโยโหขึ้นมาว้าว คือแบบว่ามันหายไปแค่ตัวเดียวที่เหลือทั้งโขงยังอยู่เว้ย
<laughs>
นี่หมาใช้เทคนิคกระโดดไปกระโดดมาตรงนี้พี่ล็อกดูเดี๋ยวมันจะต้องตุยเย่พี่ล็อกดูที่แน่ๆพี่ล็อกมาตามพี่ล็อกมาหมดแล้วพี่ล็อกมานี่
มาดิแกจะต้องมานี่เรามาเล่นกายกรรมกวางเจาเราเดินบนรถหนามมาดีกว่า
นี่ไงมันแตกแล้วอุ้ยได้แร่แปลกๆด้วยเว้ยล็อก
สุดยอดแล้วมาแล้วของฉันน่ะ
งมในน้ำไปก่อนแล้วกัน
คุณผู้ชมครับบอกเลยว่าผมนั้นมีดาบไดมอนด์ด้วยนะครับของนี่เต็มเต็มทั้งตัว
ทำไมไม่รู้จักใช้
ใช้อะไรล่ะแอปลงไปดำดินกินน้ำทะเลอยู่เนี่ย
ลูกพี่มันคือรูบี้แหละ
ใช่รูบี้
เมื่อกี้มันเป็นปีศาจรูบี้งั้นเราเอารูบี้มาหลอมดีกว่าเตาหลอมเอาเตาหลอมไปไหนแล้วอะ
เตาหลอมแตกไปแล้ว <laughs> จะเหลือเหรอ
แผนของเราวันนี้ตอนแรกเราจะมาทำบ้านน้ำแข็งแพน้ำแข็งกันเหรอ
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีปัญญาทำได้หรือไม่ครับ
ลูกพี่มาได้ไอเดียคลิปใหม่แล้ว
ต้องเปลี่ยนหักเลี้ยวกลางทางครับหัวแทบขมำ
ในเมื่อเราเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยทำให้น้ำแข็งหายหมดบ้านเราต้องปรับเปลี่ยนนี่เลยพี่ล็อกหมาจะทำแพที่ปลอดภัยที่สุดให้ดูเนี่ยไอ้ลวดหนามเนี่ยมันปกป้องเราใช่ไหม
ใช่แล้วบอกแล้วว่ามันดีมากเลยครับคุณผู้ชม
เราจะเปลี่ยนสิ่งที่ปกป้องให้เป็นที่จู่โจมเบ้
อ๋อ
คุณแม่เหมือนไหนที่ไหนไหน
โอ้คุณและ husky เป็นไอเดียที่ฟังดูเข้าท่านะเราจะได้ฟาร์มทรัพยากรฟรีจากไอ้พวกนั้น
มันมาบุกบ้านเราปุ๊บนั้นเราจะลากมันมาเดินแคทวอล์กตรงเนี้ยเบล
แล้วมันก็จะ
โอ้โหยังไม่ทันอะไรเลยผู้ทดลองมาแล้ว เดินไปเดินกลับอยู่ตรงนี้ละอีลาชัยมาเส
เนี่ยเป็นตัวแดงกระพริบแป๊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 บ
นี่เห็นไหม easy มาบอกแล้ว
โอ้สุดยอด
พี่ล็อกไปเก็บกล่องไปหมาอุตส่าห์ทำแหจับกล่องไว้นั่น
มาฟาร์มกล่องกันต่อไปครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำไอ้ทางเนี้ย
ลูกกูไปแป๊บหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
มองไปไกลๆเห็นเลยแดงๆตรงนั้นปะ
พ่อแกหมาโง่หมั่นไส้เหรอขอเข้าไปทุบตัวทีดิ
พี่ล็อกเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดบูเบียวเดี๋ยวก็ตุยเย่กลางน้ำอีกทำไมพี่ล็อกไม่รู้จักเอาเรือมาสร้างเรือมาให้พี่ล็อกทำอะไร
ลืมไงเรือนึกว่าไว้โชว์จอดโชว์เล่นโอ๊ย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 
โอ้จะมาอีกแล้วนี่สิจ้ามาเขาวงกต
มา
husky
ใช้บริการซะดีๆไอ้พวกซอมบี้ว่ากระโดด
สนุกกันใหญ่อย่างกับฮาร์เบอร์แลนด์พี่ล็อก
ฮาร์เบอร์แลนด์กระโดดโลดเต้นกันใหญ่เลยทีเดียวเชียวล่ะ
ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้แต่แรกพี่ล็อกเราโง่
<laughs> ชื่นชอบในความโง่และทรมานเอาอีกไหมหมาโง่ฉันรู้สึกว่ายังสะใจไม่พอไหนๆทำทั้งทีแล้วทำให้มันแบบสุดจัดประหลัดบอกไปเลย
จัดไปพี่ล็อกเป็นเขาวงกตเลยแล้วกัน
เออได้
เอาพี่ล็อกทำไมชั้นสองพี่ล็อกมันอยู่คนละที่กับ husky
เออสร้างๆไปเหอะนะ <laughs> เพื่อความมัน
มันต้องมาขึ้นตรงนี
มัน้ก็อยู่ข้างบนก็ได้เหมือนหนังจอมยุทธแกไม่เคยดูหรอที่แบบว่าเขาจะยืนฝึกตนอยู่ข้างบนแบบนี้เนี่ยแล้วเขาก็กระโดดไปกระโดดมา
เว้ย หมาต้องมานั่งเชื่อมไปหาพี่ล็อก
เนี่ยแบบเนี้ยเวลามาแล้วก็แบบเจิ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 บอย่างเงี้ย husky แกมีจินตนาการบ้างสิวะ
ก็ได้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 พี่ล็อกดูนี่หมาจะสร้างความบันเทิงไว้เผื่อเขาเบื่อเล่นฮาร์เบอร์แลนด์เรียบๆไงเบ้
โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้มาแล้วปากก็แล้วเข้ามาเลยนี่เลยมาพาทัวร์
โอ้จะตกว้าว
นี่พาทัวร์มาดิ
ว้าวว้าวว้าว
เร็วเข้า husky
ว้าวว้าว
มันพามันทัวร์เร็ว
นี่โอ๊ยแตกฉลามกัดแผลแตกงานเข้าเว้ย
หน่อยแน่หน่อยแน่เป็นไงเป็นไงดำดินกินน้ำทะเล
นี่ ฮาร์เบอร์แลนด์แดนมหัศจรรย์
ฮาเบียวแลนด์ฮาเดียงแลนด์โคตรละเทียมทานหมาก็โด
เราไม่ต้องใช้อาวุธเลยแม้แต่นิดเดียวสุดยอดไปเลย
สุดยอดนี่แหละที่เราต้องการ
มาเสียใจนิดหน่อย
ทำไมอ่ะ
บันไดที่เพิ่งสร้างโดนฉลามสมบัติมาอีกแล้วฮาร์เบอร์แลนด์นี่โอ้มาเพียบ
เฮ้ยโอ้เฮ้ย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 ทำไม มันมาถี่จัง
เล่นกันดีๆอย่าตีกันนะจ๊ะ
แบ่งกันนะไม่ต้องแย่งกันนะเข้าคิวด้วยรู้เปล่าเหมือนไปต่อคิวดิสนีย์แลนด์ที่โตเกียว
นี่เป็นไงล่ะ
โอ้โหแป๊บเดียวดำดินกินน้ำทะเลกันหมด
ลูกกับพี่มีปัญหานิดหน่อยมาช่วยกันหน่อย
ฉันก็มีปัญหาหมาโง่มีอะไรขึ้นมาหน้าจอฉันไม่รู้เนี่ย insert image อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเฮ้ยโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วเข้าเร็วเข้า
โอ๊ยโอ้โหลูกค้ามาอีกแล้ว มานี่เร็วเข้าคุณลูกค้านี่
เร็วเข้า พามันไปเล่นเร็วเข้า
ฮาเบียวแลนด์
ฮาเดียงแลนด์มาเร็วเข้ามาคนละทีสองจึ๊กคนละทีสองจึ๊ก
มาสิจ้าตามมาสิจ้าคนละจึกสองจึก
คนละจิกสองจิกมา
เนี่ยซ้อมตกนรกปีนต้นงิ้วเป็นงี้เลย
<laughs>
มันเป็นไอเดียที่หล่อเท่มากๆเพ่
ใช่เลยบอกเลยว่าแบบว่าไม่เสียเหงื่อสักหยด
ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ป้องกันอย่างอื่นเลยใช้แค่นี้มันใช้แค่ไม้โง่ๆเองด้วยทุกคน
ถูกต้อง
มาสร้างเรือให้พี่ล็อกแต่ดันวางไว้บนบกมันพายไม่ได้
<laughs> เป็นเรือบกไปแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> husky ขี่เรืออยู่กับที่ได้ว่ะ
หรือเราอาจจะต้องทำแบบนี้ไปเหรอเอาออกก่อน เอาออกก่อน เจ๊ ที่ไหนเจ๊ได้แล้วเบล
สุดยอดหมาโง่ตอนนี้ฉันหมั่นไส้ไอ้พวกแก๊งปีศาจตัวแดงๆที่มันมาตบเราตอนแรกว่ะ
มันไม่มาแล้วไง
เดี๋ยวเราต้องรอให้มันมาแล้วเพื่อจะแก้แค้นมันสักหน่อยหนึ่ง
ไอ้พวกมดตัวนั้นเราจะเอาอะไรมาสู้
หมายถึงเราใช่ไหม
แล้ว ใช่เหรอจะเอาอะไรไปสู้เขาอุ้ยลูกก็วิ่งมาเจอ
เฮ้ยไอ้หน้าแดง
ไอ้ตัวนี้ไงมันตกหล่นอยู่บนบ้านแล้วนี่พี่ร็อคอยากแก้แค้นมันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมาลากมันมาดิมานี่เลย
พามันมาทัวร์ฮาร์เบอร์แลนด์
มา
นั่นนะพี่ร็อคพามันทัวร์เร็วเข้า
พาไปทัวร์เร็วเร็วเร็วตัวแดงๆแล้วต้องกระพริบด้วยนี่ <laughs> แรกเฮ้ยโอ้โห
มี ว้าวว้าวมันยังแต่งไฟไม่เสร็จเลยฮาร์เบอร์แลนด์ยังไม่เสร็จเลยลูกค้ารีบจังเลยโอ้ยคุณลูกค้าอย่าชนพนักงานตกแต่งร้านสิฮะ
เฮ้ยไอ้มันมีไอ้ตัวโวยวายมาอีกแล้วว่ะหมาง้อ
นั่นนะมีปัญหานิดหน่อยทุกคนเหมือนเกม husky มัน bug อะเสียงเกม husky มันไม่มีอะทุกคน
เอาเข้าไปคนหนึ่งมีไอ้ insert image อีกคนไม่มีเสียง
เหมือนเกมนี้มันยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะทุกคน
อ๋อนี่ไงเขาก็มีบอกอยู่ว่ามันเป็น beta นะครับซ้ายบนเนี่ยอุ๊ย husky ฉันเจอม้าอะไรไม่รู้เหมือนยูนิคอร์นอุ้ยยูนิคอร์นยูนิคอร์นใจลุงพี่ชายตัดมาจอนี้แบบดูไปอย่างนี้แล้วกันนะนี่ขี่ยูนิคอร์น <laughs> ขี่แบบบักๆเงี้ยแหละถ้าเราตียูนิคอร์นจะเป็นไงอ่ะอยากรู้อ่ะ
เอ๊บทำไมเรือ husky เป็นอย่างนั้น
หนึ่งที สองที ยูนิคอร์นอึดมากครับ เรียบร้อยนี่ไงตียูนิคอร์นได้แร่เต็มเลยสุดยอดมาง้อยูนิคอร์นนี่มันเป็น rare item จริงๆครับคุณผู้ดูชมคุณผู้ดมดู
ทุกคนดูเรือ husky พี่ล็อกเรือ
โอ้
husky มันเนรคุณดูมันทำตัวสิเหรอมันไม่ทำตัวเป็นเรือให้ husky เลยมันเป็นภาระ
<laughs> ก็แกสร้างมันไม่ดีได้ป่ะโอ้แล้วว่ายน้ำมาเลยเหรอ
ใช่มาต้องการเจอยูนิคอร์นไหนอ่ะ
มันเป็นซากไปแล้วอะ <laughs>
เนี่ยมาเก็บแร่ก็ยังดี
เมื่อกี้โหยูนิคอร์นแจกแร่แบบเพียบอะ
มันไม่มีดอยอะไรเลยอ่ะเบ้ย
ไม่เป็นไรฉันเก็บมาเพียบเลยฉันเก็บมาเผื่อแกแล้วเดี๋ยวฉันจะคราฟเกาะเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงให้แกเองหมาง้อ
อุ๊ย ลูกพี่เขียวๆนี่คืออะไรใบไม้
ใบไม้ธรรมดาเหมือนใบไม้ใบเดียวที่หลงเหลือไว้ในป่าฉันต้องการเก็บเอาไว้นานๆทำไมอ่ะ
มาจำได้ ลูกก็ไปหยุดเล่นมุกกาก่อนแป๊บนึง มาจำได้ว่าที่โต๊ะครับมันใช้ใบไม้ทำอะไรดีๆได้ด้วย
เอาเหรอเอาไปเดเมื่อกี้มันด่าเราเล่นมุกกากปะวะ
ใช่ ว้าวสุดยอดเลยเรามารับลูกค้าจากเกาะพาไปทัวร์ฮาร์เบอร์แลนด์นะทุกคนมาเร็วคุณลูกค้าฮาร์เบอร์แลนด์ของเราพร้อมใช้บริการและติดไฟใหม่เรียบร้อยสว่างไสว คุณลูกค้าทำไมไปขึ้นตรงนั้นแล้วมันโง่คุณลูกค้า
คุณลูกค้าค่อนข้างโง่
คุณลูกค้าหยุดโง่มันขึ้นทางนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ลูกค้าเหยียบหัว
อะไรวะเนี่ย
ชุลมุนชุลโจรเลือดมันก็ลดเหมือนกันนะพี่ล็อก
โอ๊ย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  เจ็บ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 หมาโง่จะมีอะไรจะมอบให้กับแกด้วย
อะไร
มานี่เลยมาขึ้นคอนโดก่อนหาที่ที่มันแบบว่าปลอดภัยนิดนึง
เนี่ยตรงนี้เลยก็ได้ลูกค้าไปหมดแล้ว
ที่สัญญากันไว้เกาะเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงสุริยันจันทราหมาป่าไฟ
สุดยอดไปเลยหมายิงตัวแย่ง่ายๆอยู่ขอใส่หน่อย
หล่อเท่ไหมว้าวแกเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้า
คือ
นี่คนนึงถือเกาะเพชรครับอีกคนถือดาบเพชร
หลังจากที่ husky แอบดอยแร่ยูนิคอร์นจากพี่ร็อคมาหนึ่งอัน
แอบเลยเหรอ
หมาจำได้ว่ามันเอามา craft อันนี้ได้พี่ร็อค
อะไรอ่ะ
เนี่ยโคทอสจัดไป
คบเพลิงเย็นอย่างนั้นเหรอ
มันเป็นยังไงมันเป็นป้ายไฟคอนเสิร์ตแน่เลยพี่ร็อคว้าวมันปักได้ไว้ไหนดีพี่ร็อคหล่อเท่มากเลยอ่ะพี่ร็อคมาจะปักไว้ตรงนี้ละกันเพราะความหล่อเท่ของบ้านเราโอเคปะ
เอาสักทีเถอะ
นี่ เอา ไหนอะ
<laughs> มันปักผิดมันไปอยู่ข้างหลัง
น้องมันไปอยู่ตรงนั้นก็ได้มันก็หล่อเท่ดีอะเบล
โอ้จริงด้วยมันทำให้บ้านเราแบบดูหล่อเท่ดูแบบมีเวทมนต์ขึ้นมาทันทีเลยครับคุณผู้ชม
ว้าวสุดยอดไปเลยมันจะไล่อีปีศาจพวกนั้นไม่ให้มายุ่งกับเราได้บ่
ปักอะไรก็ได้ขออย่างเดียวอย่าไปปักธงครับถ้าปักธงแล้วเดี๋ยวจะติดบั๊กแบบกับผมแบบนี้นะครับ
โอ๊ย ใช่ในกระเป๋า husky มีธงด้วยแต่หมาไม่กล้าปักเลยกลัว
อย่าไปปักเลย
นี่ไง EP หน้าเรามาสร้างบ้านเรือโจรสลัดกันดีกว่าทุกคน
แล้วเมื่อไหร่ฉันจะหายติดบั๊กไอ้ insert image อันนี้สักทีว่าหมาง้อ
ไม่งั้นเราต้องเล่นใหม่นะเว้ย
นั่นน่ะดิ
ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยนะวันนี้แพที่แข็งแกร่งที่สุดของเราสำเร็จไปได้ด้วยดี
นี่บอกเลยนะครับว่าใครรำคาญพวกปีศาจที่มากันเป็นกองทัพเนี่ยแนะนำให้ทำวิธีนี้ชีวิตคุณจะลำบากเอ้ยชีวิตคุณจะง่ายขึ้น
มันเป็นวิธีที่ work มากอะทุกคนไปลองเล่นกันดูนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บาย